ณปภาอัปเดตอาการคุณแม่ไม่เคยเป็นขนาดนี้ ลั่นเตรียมใจทุกวัน เป็นคุณแม่สายแซ่บอีกคนหนึ่งที่สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะ อย่างแพท ณปภา ตันตระกูล จากที่ทราบกันดีว่าแพทดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์มานานหลายปี ที่นอนอยู่บนเตียงไม่สามารถลุกเดินไปไหนได้ โดยก่อนหน้านี้แพทนั้นได้โพสต์ภาพทีมงานของบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี มาช่วยดูแลคุณแม่โดยโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอบคุณครับแม่บุ๋ม ในขณะที่ทางด้านบุ๋มนั้นก็ได้ตอบว่ายินดีเสมอลูกกอดกอดนะ และล่าสุดสาวแพทนั้นก็ได้เปิดใจผ่านสื่อว่า วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะมาก อยากขอบคุณแม่บุ๋ม คือเครื่องออกซิเจนตัวเก่ามีปัญหาก็เลยโทรหาแม่บุ๋ม ส่งทีมงานมาดูเลย ตอนนี้แม่อยู่ ไอ ซี ยู เมื่อสองวันที่แล้วมีอาการหยุดหายใจ ซึ่งตนเองนั้นถ่ายละครก่อนถึงโรงพยาบาลประมาณ สาม นาที แม่หยุดหายใจ แต่ก็ช่วยจนกลับมาได้ เลยทำให้มีสมองตายบางส่วน ตอนนี้ยังหายใจเองไม่ได้ อยู่ในผู้ป่วยวิกฤต คุณหมอตรวจพบเชื้อในกระแสเลือด มีอาการชักตลอดเวลา แม่ไม่ค่อยชักขนาดนี้เลย ผลจากการให้ยา ประสาทตาไม่ทำงานก็เหมือนหลับตาไม่ได้ ไม่ตอบสนอง ในขณะทำงานเราโทรเช็คตลอด ตอนนั้นร้องไห้หนักเข้าฉากเพื่อรีบทำงานให้เสร็จ แม่ใช้เครื่องหายใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆลดลง ประเมินจากสถานการณ์ของผู้ป่วยเรื่องตอบโต้ไม่มีแล้ว ไอ ซี ยู ไม่ให้เฝ้าสลับกันเข้าไปเยี่ยม แพทเตรียมใจทุกวัน อาการแม่ไม่ดีมาก เตรียมใจทุกวันก็ยังไม่ได้ เราทำหน้าที่ให้ดี ขอดูแลที่สุดจนวินาทีสุดท้าย มีคุยกับคุณพ่อ ถ้าแม่หยุดหายใจอีกครั้งจะปั๊มขึ้นมาไหม คุณพ่อยังทำใจไม่ได้ ถ้าไม่มีแม่อยู่ครอบครัวช่วยดูแลเป็นกำลังใจเรื่องความรักไม่มีเวลาคิด เพราะไปเยี่ยมคุณยายดูแลลูกเข้านอนไปโรงเรียนขอส่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ